น้อง ได้แจ่วปลาร้ามาแล้ว ปะ บ่าวกึ้นพาไปกินส้มเลยพี่น้อง มา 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 ปะ ปะ กินหมากเลย คาต้น
哎呦我的妈！
เพื่อน หมากแรกเลย มะยม มะยม สดๆ จากต้นแจ่วปลาร้า แจ่ว แจ่ว แจ่วเลย แจ่วเลย โอ้ย มาส้มที่สองบาดนี้พี่น้อง ส้มที่สอง ส้มบักขามบาดนี้ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งบักขามโค้งล่ะ แจ่วปลาแดกนั่น ว้าว มา
Oh my God.
โอ้ พี่น้อง มาส้มที่สามบาดนี้ บักม่วงดองคาต้นบาดนี้ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง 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 ลาบมาเด้อ มาเด้อ ลาบจิ้มนะ ยอด